เคล็ดบูชาพญายมราช ไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัย ผีสางนางไม้ไม่กล้าวุ่นวาย เป็นการต่ออายุให้ยืนนาน พญายมเป็นเทพแห่งความตาย การเคารพบูชาพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นพญายมราชหรือพระกาฬชัยศรี รวมทั้งเจ้าพ่อเจตคุปหรือสุวรรณ สุวารก็เพื่อมีคติระลึกไว้คือ ให้พิจารณาการกระทำของตัวเราเองว่าเป็นไปในทางบาปหรือบุญ เป็นคุณหรือโทษในระหว่างช่วงชีวิตที่ยังมีอยู่ นอกจากนี้ในการระลึกบูชาองค์พญายม ยังมีอานิสงส์ที่สำคัญ คือเพื่อความเป็นสิริมงคลในด้านของการต่ออายุให้ยาวนาน หรือให้หายจากโรคภัยต่างๆ เครื่องบูชาองค์พญายม ในการบูชาองค์พญายม ให้จัดหารูปภาพขององค์พญายมราชมาตั้งไว้ แล้วบูชาในตอนเช้า โดยจุดธูป5 ดอก จัดหาข้าวตอกดอกไม้ โดยเฉพาะดอกไม้ที่มีสีแดง พวงมาลัยดาวเรือง ข้าวสวย อาหารคาว 2-3 อย่าง นม เนย ขนมหวาน ผลไม้3 อย่างหรือ5 อย่างก็ได้ แต่ผลไม้ที่ควรจะมีได้แก่ กล้วยสุก อ้อย และมะพร้าวอ่อน ธงสีแดง7 ผืน ผ้าแพรสีแดง3 ผืน ตุ๊กตารูปปั้นนกแสกหรือควาย คาถาบูชาองค์พญายม โอมพยามราชะ อุปาทะวตายะ มหิสะ พาหนายะ ทักขิณทิสะ ทิตายะ อาคันฉันพุชะตุ ขิปปยตุ วิปยตุ สวาหะ สวาหยะ สัพพะ อุปาทวะ วินาสายะ สัพพะ อันตรายะ วินาสายะ สุขวัตโกโหตุ อายุ วัญญะ สุขะ พลัง อัมหากัง รักขันตุ สวาหะ สวาหายะ ท่องคาถา3จบ แล้วจึงเป่ามนต์ที่ท่องใส่เครื่องบวงสรวงจนครบ3 ครั้ง จากนั้นให้ยกเครื่องบูชาไปตั้งวางไว้ที่ทางสามแพร่งหรือสามแยกทางทิศใต้ สำหรับการสวดเพื่อขอความเป็นสิริมงคลก็ให้ท่องตามกำลังวันเกิด หลังจากที่ทำพิธีบูชาข้างต้นแล้ว โดยให้สวดวันละ1จบก่อนเข้านอนหรือตอนเช้าก็ได้ คาถาขอพรองค์พญายมแบบที่1 โอมทักษิณะ ทัสสะเทวะตาสหะ คณะปริวารายะอาคันฉันตุ ปริภุชตุสวาหะ โอมสัพพะอุปาทวะ สัพพะทุกขะ สัพพะโสกะ สัพพะโรคะ สัพพะพยะ สัพพะปัททวะวินาสายะ สัพพะศัตรูวินาสายะ ปมุจจันติ โอม ยมาเทวตา สทารักขันตุ สวาหะ สวาหา สวาหายะ คาถาขอพรองค์พญายมแบบที่สอง ปุณตะกาโม ละเพปุณตัง ธนกาโม ละเพทานัง อัตถิกาเยกา อันทิกาเยกา ยายะ เทวานัง สัทถังสุตวา อิติปิโสภควา ยะมาราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ คาถาป้องกันอันตราย ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ยามเดินทางให้ภาวนาในใจว่า อะระหัง จักปลอดภัยทุกประการ บังเกิดสวัสดีมงคลด้วยประการทั้งปวง ในพระไตรปิฎกกล่าวว่า องค์พญายมราชนั้นเมื่อได้ฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบันนั้นเป็นเบื้องต้น ครูบาอาจารย์ที่ถอดจิตได้อย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านกล่าวว่า องค์พญายมราชนั้น ปัจจุบันท่านมีภูมิธรรม ชั้นพระอนาคามี เป็นภูมิพรหม ดำรงตำแหน่งการพิพากษาตัดสินดวงวิญญาณในแดนยมโลกอย่างยุติธรรม ประกอบด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา คือดวงวิญญาณแต่ละดวงที่ตกมายังยมโลกนั้น พระองค์จะไต่ถามด้วยความเมตตาว่าระลึกถึงบุญอันใดได้บ้าง หากดวงวิญญาณนั้นๆระลึกได้แม้สักอย่าง ท่านจะอนุโมทนาและให้ไปรับส่วนบุญนั้นๆ หากดวงวิญญาณไม่อาจระลึกถึงคุณงามความดีใดๆได้เลย ท่านก็ทรงจิตไว้เป็นอุเบกขา ว่าเป็นกรรมของสัตว์โลก ท่านก็จัดส่งไปลงโทษตามควรแก่ฐานานุโทษของสัตว์นั้นๆ ในด้านของไสยศาสตร์นั้น พระยายมราชนับเป็นเทวราชาพระองค์หนึ่ง ที่มีเทพอาวุธอันทรงอานุภาพ เปรียบได้กับอาวุธปรมาณู ซึ่งมีอานุภาพทำลายล้างสูงสุด เป็นที่เกรงกลัวของทั้งสามภพ ในตำราทางไสยศาสตร์นั้น เทพอาวุธอันทรงอานุภาพมีด้วยกัน5อย่าง เป็นของเทพ5พระองค์มีดังนี้ 1. วัชระของพระอินทร์ 2. ในตาของพญายม 3. กระบองท้าวเวสสุวรรณ 4. จักรของพระนารายณ์ 5. บ่วงบาศของอารวกยักษ์ อาวุธทั้งห้านี้ถือเป็นของที่มีอานุภาพ สามารถทำลายล้างสารพัดสรรพสิ่งได้เป็นจุลมหาจุล เป็นที่เกรงกลัวของภูตผีปีศาจอย่างยิ่ง ครูอาจารย์ได้นำเอาเรื่องราวของอาวุธทั้งห้ามาประพันธ์เป็นพระคาถาในการป้องกันและปราบปรามภูตผีปีศาจได้อย่างชะงัด ด้านการอานิสงส์ของการบูชานับถือพญายมราชนั้น เชื่อกันว่าภูตผีปีศาจไม่กล้าระราน ผู้นั้นจะมีตบะบารมีน่าเกรงขาม ใครคิดร้ายด้วยทุจริตมิชอบ อิจฉาตาร้อน จะแพ้ภัยด้วยตัวของเขาเอง นอกจากนี้ หากหมั่นบูชาพระองค์ท่านเสมอๆ ท่านว่าจะห่างไกลจากความป่วยไข้ มีอายุยืนนาน หากรับราชการหรือทำมาค้าขายด้วยความซื่อตรง ก็จะบังเกิดความเจริญ มีความสุขในชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป